สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับสำหรับเว็บไซต์ Nakhu.com นะครับวันนี้ขออนุญาตนำเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับ plugin ตัวหนึ่งนะครับ plugin เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่ามันคืออะไร plugin นี้ก็คือเป็นตัวช่วยหรือว่าพูดง่ายๆก็คือเป็นตัวเสริม นะครับ plugin ที่จะแนะนำวันนี้คือจะเป็น plugin ที่ช่วยเสริมในโปรแกรม winamp นะครับ winamp คืออะไรก็คือโปรแกรมที่ใช้ในการเล่นเพลงฟังเพลง นะครับเพื่อนๆหลายคนอาจจะกำลังใช้ winamp นี้อยู่นะครับ ไอ้ plugin ตัวนี้มีชื่อว่า plugin lyrics นะครับคุณสมบัติของ lyrics ก็คือสามารถทำให้โปรแกรม winamp เนี่ย เล่นเพลงแล้วมีเนื้อหาเนื้อเพลงเกิดขึ้น นะครับ กดนี้พูดง่ายๆว่า กดเล่นเพลงปุ๊บมีเนื้อให้ร้องด้วยมีเนื้อให้ร้องตามด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นประโยชน์กับคนที่กำลังฝึกร้องเพลง นะครับจะทำให้จำเนื้อหา จำท่วงทำนองได้ง่ายขึ้นได้เร็วขึ้นนะครับ สำหรับวิธีการดาวน์โหลดและติดตั้งนะครับเพื่อนๆก็เข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์ของเพื่อนๆได้เลยนะครับ แต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับของผมใช้ Internet Explorer แล้วกันนะครับ บางท่านอาจจะใช้ Google Chrome บางท่านอาจจะใช้ Mozilla Firefox ก็ตามสะดวกนะครับ เข้ามาที่หน้าเว็บของ google.com นะครับ google.co.th ก็ได้นะครับ แล้วก็ search ค้นหาคำว่า lyrics นะครับ lyrics แล้วก็วรรคนะครับวรรคแล้วก็พิมพ์คำว่า plugin นะครับ plugin นะครับ enter นะครับ มันก็จะมานะครับ ตัวแรกเลยครับคือตัวนี้นะครับ ตัวแรกเลยนะครับ มันก็จะเจอกับเว็บ lyricsplugin.com เพื่อนๆก็กดเข้าไปที่ เว็บนี้ได้เลยนะครับ กดเข้าไปข้างในนะครับ ก็จะมี ชื่อของ plugin ตัวนี้ก็คือตัวคำว่า lyrics นะครับ lyrics plugin มันจะมี ให้เลือกอยู่3ตัวนะครับ ที่จะให้เลือกดาวน์โหลดนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ Lyrics Plugin for Windows Media Player นะครับ ตัวนี้โปรแกรมนี้ก็จะเป็นโปรแกรมที่ติดมากับ Windows ของเพื่อนๆนะครับ อาจจะติดมากับเครื่องนะครับ ในการติดตั้ง Windows ถ้าใช้ตัวนี้เล่นเพลงบ่อยๆ ก็อาจจะดาวน์โหลดตัวนี้ไปใช้ได้นะครับ แต่วันนี้เราจะ ดาวน์โหลดตัวของ winamp นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวกลางนี้นะครับ Lyrics Plugin for winamp นะครับ เพื่อนๆก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงกลางนะครับ กดคำว่าดาวน์โหลด อีกตัวหนึ่งจะเป็นของ iTunes นะครับ Lyrics Plugin ของ iTunes นะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้ตัวไหนก็ดาวน์โหลดของตัวนั้นไปใช้นะครับ พอกดดาวน์โหลดปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ มันจะถามว่าให้เราเซฟไฟล์ไว้ตรงไหนนะครับ เซฟไม่เซฟนะครับ เราก็กดเซฟไปก่อนนะครับ ส่วนตัว run นะครับ ตัว run มันจะบอกว่า run ก็คือให้เราติดตั้งไปเลยไหมนะครับ แต่เพื่อความชัวร์เราก็เซฟไว้ก่อนครับ กดเซฟแล้วก็เลือกที่ที่จะให้ไฟล์ลง นะครับ ชื่อไฟล์ก็คือ lyrics plugin -winamp.msi นะครับ ให้เลือกไว้ตรงให้เลือกว่าจะให้ลงตรงไหนนะครับ เซฟไว้ตรงไหน แล้วก็ผมก็จะเซฟไว้ที่หน้าจอนะครับ เพื่อนๆก็ตามแต่สะดวกนะครับ พอเซฟเสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะขึ้นถามว่าให้เรา run เลยไหม หรือว่าจะเปิดแค่โฟลเดอร์ หรือว่าจะ ปิดไปนะครับ เพื่อนๆก็กด run ได้เลยนะครับ run ก็คือการติดตั้งโปรแกรมนะครับ มันก็จะถามอีกครั้งหนึ่งว่า run ไม่ run เนาะนะครับเราก็กด run ไป นะครับ ก็จะมาหน้านี้นะครับ มันก็จะมีขึ้นเงื่อนไขว่าอย่างนั้นอย่างนี้เราก็อ่านไม่ค่อยรู้เรื่องไม่เป็นไรครับ เน็กๆไปเลย ตรงนี้มันจะถามว่าให้เรา ติดตั้งโปรแกรมตัวนี้ไว้ที่ไหนนะครับ ตรงนี้มันจะเป็น fix auto มาให้แล้วเพื่อนๆก็กด next ได้เลยนะครับ everyone ทุกคนได้เล่นได้เห็นนะครับ ก็ว่ากันไป นะครับ ก็ next next นะครับ next next ไปเลย ติดตั้งแป๊บเดียวครับนะครับ เสร็จปุ๊บมันก็จะมีคำว่าให้ close เราก็ close ไปคือปิดไป ปิดหน้าต่างนี้ไป เสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปตรวจสอบดูว่ามันใช้ได้ไหมโดยการเข้าไปที่โปรแกรม winamp นะครับ กดเข้าไปที่ winamp ปุ๊บ มันก็จะมีหน้าต่างนะครับโผล่ขึ้นมาเพิ่มนะครับ เพื่อนๆสามารถย่อขยายหน้าต่างตรงนี้ได้ ตามสะดวกตามชอบนะครับ จับแยกได้นะครับ หน้าต่างตรงนี้ก็จะเขียนว่า lyrics นะครับ ก็คือเป็น plugin ตัวเสริมที่เราได้ติดตั้งไปเมื่อกี้นะครับ โชว์ขึ้นมา ก็ทดสอบดูครับ เพื่อนๆก็ลองดับเบิลคลิกเพลงที่มีอยู่ในเครื่องเพื่อนๆดูว่า นะครับ ว่ามันขึ้นเนื้อไหม ข้อจำกัดอีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับ เครื่องของเพื่อนๆ เครื่องคอมของเพื่อนๆที่เล่นโปรแกรม winamp นี้นะครับ จะต้องต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ถ้าไม่ได้ต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ มันก็เล่นไม่ได้ มันก็แสดงเนื้อหาเพลงไม่ได้นะครับ winamp อาจจะเล่นได้ปกติ แต่ว่ามันอาจจะไม่โชว์เนื้อเพลง นะครับ เพลงบางเพลงก็ไม่โชว์เนื้อไม่มีเนื้อเหมือนกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเพลงที่ไม่ค่อยดังนะครับ เพลงแปลกๆ เพลงที่ไม่ค่อยได้ขึ้นฮิตติดชาร์ตกับเขาสักเท่าไหร่นะครับ พวกลูกทุ่งที่มัน เป็นเพลงพื้นบ้านที่เขาไม่ค่อยได้อัพกัน เป็นหมอลงหมอลำพวกนี้ครับ มันอาจจะไม่มีเนื้อในบางเพลงนะครับ มันก็ไม่ได้มีทุกเพลงนะครับ ก็เป็นข้อจำกัดของมัน พวกลงพวกแรปอะไรพวกนี้ครับ เนื้อหามันเยอะเขาก็ใส่ให้ไม่ได้นะครับ มันก็ไม่มีนะครับ ก็แล้วแต่เพลงนะครับ ก็หมดแค่นี้ครับ ลองอีกเพลงหนึ่งมีไหมเพลงนี้ก็มีนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถ ฟังเพลงไปด้วย ฝึกร้องไปด้วย มันก็จะทำให้จำท่วงทำนองและจำเนื้อเพลงได้ง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังฝึกร้องเพลง หรือว่าชอบร้องเพลง ได้ไม่มากก็น้อยนะครับผมสำหรับวันนี้ Nakhu com ต้อง ขอลาไปก่อนครับผม ไว้เจอกันโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ